สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ สีครีมล่าสุดนี่คือเป็นล็อตล่าสุดที่สั่งมาเลยนะคะ จากกล่องแบบอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ สดๆตรงนี้ค่ะนี่นะคะ แกะออกมาให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน หลายคนอยากจะรู้ว่าสีครีมล็อตล่าสุดเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะแม่ขวัญก็แกะให้พวกเราดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะทุกคน เปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้เลยนี่นะคะจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ถือไม้มานะคะกะว่าจะเอาอันนี้ออกให้ดูสีเนื้อครีมนะคะณตอนนี้นะคะ สีเนื้อครีมล็อตนี้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้า นะคะ มั่นใจได้ว่านะคะ ซื้อที่เพจของเรานะคะ เพจของแม่ขวัญนะคะ คุณจะได้รับสินค้าของแท้แน่นอน ใช้เห็นผลแน่นอนจ้า และขนาด 20 กรัมในราคา 200 บาทเท่านั้นค่ะ เราขายราคานี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเป็นราคาปลีก